สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องลุงหมู AOE นะครับลุงหมู Age of Empires โอเควันนี้มาต่อกันด้วย Build Order ของชนชาติ Ottoman นะครับ <coughs> Ottoman นี่จะบอกว่ามีหลาย build ก็ใช่นะครับ แต่ละ build ก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะแล้วแต่เจอกับเผ่าใดเผ่าไหนนะครับ build แรกที่จะนำเสนอนี่จะเป็น Build Order ทู ที ซี หรือ ทรี ที ซี Boom นะฮะ Ottoman ยังไงไป late late game มันก็ต้องขยายเป็น สาม ที ซี อะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ นะ เนื่องด้วย ปริมาณหินที่จะเก็บมาใช้กับ Military School นะฮะที่ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โก หนึ่งร้อย stone นี่ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็เอาไป เผื่อถาม สาม ที ซี ไปเลยแล้วกันนะนอกจาก สอง นะครับ แต่จะเปิดหัวมาที่ สอง นะครับ นะฮะแล้วให้ดูว่าอยู่ประมาณ สิบ สิบห้า นาทีนี่เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับ เป็น replay นะฮะ ไม่ขอทำเป็นเทคนะฮะ เห็นอ่านอ่านออกยาก เป็นคำอธิบายคำต่อคำเลยนะครับ ครับเปิดมาก็ เป็นใช้ caster mode นะฮะ เก็บ food เลยนะหกคนนะฮะ เปลี่ยนเป็นธรรมดา แล้วเก็บอาหารนะครับ เป็นเรียกว่า ยู ไอ ธรรมดานะอันนี้ ผลออกมาก็ทำ ผลที่หกนะฮะ ขุดทองกับทำบ้านแน่นอนนะครับสไตล์ตามตามสไตล์นะฮะ นะก็หมุนพยายามหมุนรอบรอบแรกก่อนแล้วค่อยออกไปข้างนอกนะครับ แล้วไปเก็บลงวง เก็บวงในบ้านสักรอบก่อนนะฮะกันเขามาแย่งแกะเรา นะครับ ก็คือเปิดจะเป็นลักษณะแปด ฟูดสองโกนะฮะ มันก็จะกดให้อัพพอดีเลยใช่ไหม แล้วก็จะใช้คนอัพยุคแค่สองคนนะครับนะ ทีนี้คนที่จะเลือกอัพยุคนี่ มันก็ต้องเลือกกันนะฮะระหว่าง คนขุดทองกับคนสร้างบ้านเออคนทำ จับแกะนะครับ เพราะว่าจะต้องย้ายโยก คนใดคนหนึ่ง สองคนที่ไปขุดหินต่อนะครับ เพื่อจะสะสมแมสของ หินนะฮะแล้วก็ไม้นะฮะเพื่อจะทำ town center ที่สองมาอัพยุคขึ้นทันทีตอนนี้จะอยู่ประมาณห้านาทีขึ้น town center ได้นะครับ บิวนี้นะฮะ ก็เอาไปปรับกับบิวอื่นได้นะฮะโดยเฉพาะจีนนะขึ้นง่ายอยู่ นะครับจีนจะขึ้นเร็วกว่าอีกนะฮะแล้วจีนสร้างเร็ว เอ็น ไอ อี ก็ได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้ปรับบิวแล้ว เราก็ยังสามารถสร้างพอเริ่มสร้าง center แล้วยังสามารถสร้างเอ่อ military school ต่อได้นะฮะหรือเราจะเลือกสร้าง เอ่อเอ่อโรงทานอื่นอย่างพวก barrack อะไรพวกนี้มาก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่ว่าจะเป็นทางเลือก นะนี่จะให้ดูว่าคร่าวๆว่าสิบนาทีสิบห้านาทีเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัดไม้ผลไม้ต่อนะฮะ ผลว่าก็ตัดไม้ต่อนะฮะ สังเกตนะฮะ มันจะมีไม้ ต้นไม้เล็กๆอยู่ข้างๆ town center อยู่ นะฮะก็จะตัดเลือกตัดนี้ก่อนก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดมัน มันใกล้ถ้ามันเป็น พุ่มไม้ใหญ่ใกล้กว่าก็ลงตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ สังเกตทรัพยากรใกล้แล้วนะครับ วูดวูดสองร้อยแล้วปุ๊บแหละอ่ะขึ้นแล้ว ก็จะพอดี นะฮะ นี่ คนขุดทองอยู่ใกล้กว่าใกล้กับ เบอร์รี่กว่านะฮะแล้วก็ลง twin มันมินาเร่เมเดเซ่นะครับ แล้วก็เอาคนจาก ทำอาหารนะฮะแกะนะฮะไป ขุดหินนะฮะ ระหว่างนี้ก็ปั๊มคน ลง ไม้ไปเรื่อยๆให้ได้สักแปดคนนะฮะ ระหว่างนี้ก็พยายามหาบ้านคู่ต่อสู้ให้เจอแล้วก็สำรวจว่าเขาทำอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวก็คิวแล้วคิวไปเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็สลับคิวมาลงที่ stone นะครับ ทีนี้ก็ดึงคนจาก ทำอาหารเนี่ย food เนี่ยไปลงไม้ไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดคิวอาหารยาวแล้วก็โยกคนไปลงไม้เลยนะ ถ้าคิว villager ยาวแบบนะมีทรัพยากรเยอะนะฮะ ขยับไปเลยนะฮะ ระหว่างนี้ก็ scout ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ซับอัพเนี่ยทองยังไม่จำเป็นนะครับในช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวสักพักพอลง town center เสร็จนะครับลง barrack หรือ military school เสร็จแล้วก็ พวก blacksmith นะที่เราจะวางข้างๆกับ barrack หรือ military school ที่เพื่อนๆมันสร้างเร็วขึ้นเนี่ย ลงมาด้วยนะฮะก็เสร็จปุ๊บก็จะมากลับมาทองนะครับ สักหกคนแล้วก็ปล่อยไปเลยนะฮะแล้วก็ คอยหา มีหาหาอะไรมาป้องกันพวก tower tower ด้วยนะครับบางบางทีนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่นะแต่หลังจากห้านาที ต้องปรับตามสถานการณ์นะครับ ห้านาทีลง town center เสร็จ จะลงอะไรก็ให้เลือกกันดูขึ้นอยู่แต่ละเผ่านะฮะบิวนี้จะเหมาะ กับเผ่าที่มาบุกเราช้าหน่อยนะฮะ ถ้าเจอบอกโกนี่อาจจะมาก่อนนะฮะนี่ต้องอาจจะต้องใช้อีกบิวหนึ่ง นะครับ หรือว่ารีบลง military school เลยก่อนก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่ นะครับเพราะจริงๆตอนนี้ก็ลงได้แล้วแหละนะครับ หรือ barrack อะไรพวกนี้นะลงก่อนได้นะครับ ให้ปรับตามสถานการณ์นะครับ พอครบห้านาที ก็คือเวลาขึ้นห้านาทีปุ๊บ
Eggü kıldı.
หินเต็มแล้วไม้เพียบแล้วนะฮะเดี๋ยวเห็นไหม ต้องลด ไม้ลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ไม่เป็นไร
Evet selam.
นะครับเอาคนไป
Eşitin.
ขุด
Tamam.
คนทำอาหารทั้งหมดไปลุมเก็บเบอร์รี่เลยนะครับเพราะว่าเบอร์รี่ ตรงทวินมิเดเรเมตาเซ่มันจะได้ อาหารเพิ่มขึ้นนะฮะสองเท่านะครับเก็บเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็คนตัด คนมาทำ ทาวเซนเตอร์สักสี่คนนะแล้วขุดหินสักสามคนนะหรือสองคนแล้วแต่ปริมาณ หินที่เราได้นะเพื่อเร่งลง military school อันที่สองนะอันแรกนะครับ ส่วนที่ก็คิวอาหารลงคิวอาหารเลยนะครับ ตรงนี้ก็ แต่ที่คำนวณกันประมาณเจ็ดคนมีค่าเท่ากับคนเก็บ
Buyruk gelir.
food สิบเอ็ดคนนะฮะ แต่มันจะเร่งได้ชั่วชั่วครั้งชั่วชั่วคราวนะฮะมันจะไม่เร็วนะฮะ เรื่องแกะได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรนะฮะยิ่งเยอะยิ่งดี นะครับเพราะจริงๆจนถึงแทบจะถึงยุค
İş mi kılacak?
Feudal เอ่อ Castle Age ปลาย Castle Age เราถึงจะเริ่มเก็บฟาร์มนะฮะ ถ้าได้แกะเยอะมานะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะมี เอ่อ Vizier Point นะฮะ Anatolian Hill ให้เราเลือกใช้นะครับ เพิ่มมานะฮะ
Arı eggü kıldı.
ลง Military School แล้วลง Blacksmith แล้ว เดี๋ยวก็เสร็จปุ๊บก็จะลงพวกไม่ barrack ก็ Archery Range หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เอ่อ stable แล้วแต่เผ่าที่เราจะสู้ด้วยนะครับ หรือถ้ามันมาเร็วก็เราเอา Blacksmith ไว้ทีหลังก็ได้นะฮะแต่เว้นที่ไว้ให้ Blacksmith ลง เพื่อเราเอาเอาพวก area Blacksmith นะฮะ เอาออร่าของ Blacksmith นะครับ เพราะว่าจะทำให้สร้าง สร้างเร็วขึ้นนะฮะ
Eriştim.
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วตอนนี้ก็แล้วแต่ game plan ของแต่ละแต่ละท่านนะว่าจะไปทางไหนนะครับ ว่าทางท่านจะเน้นธนูก็ลงธนูเยอะๆเลยก็ได้แล้วคิวเป็น คิวธนูไว้หรือว่ายังไงนะฮะว่า ถ้าจะเอา meter นะฮะให้เอาจากตรงนี้มากกว่านะประหยัดทองนะฮะ
Bura
ถ้าเอาจาก ถ้าเอาจาก stable มันแปดสิบโกรู้สึกว่าใช้แปดสิบโกด้วยนะแพง ทีนี้ก็เริ่มโยกคนมาทำทองเก็บอาหารได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็ลงนี่ทูสองตัวนะเปิดมาแล้วใช้ได้สองตัวนะครับ สอง unit นะ
Toruşa hazır.
แบบ Vizier point แรกปุ๊บก็ลงแบบ Anatolian Hill ไปเลยนะมันจะ spawn แกะมาให้เราแปดตัวนะฮะ ตอนนี้มีสิบเก้าตัวอิ่มไปถึง Imperial เลยก็ยังได้นะฮะ อันนี้พอช่วงนี้ เอ่อ ไม้ก็เริ่มจะขาดแล้วก็เริ่มเร่งตัดไม้นะฮะ วุฒเริ่มมาแล้ว นะก็เร่งๆไปนะฮะ ปั๊มหรือว่าจะเลือกไม่ลงมือที่ซูได้เลยไปปั๊มอย่างอื่นก่อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ ให้เลือกนะอันนี้เป็นตามสถานการณ์นะครับ ทาร์เตอร์ที่สองมีก็ใช้ประโยชน์นะปั๊มมาเลยนะครับ ลงฟูดเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราเร่งเลยนะฮะ แปดนาทีแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พยายาม สร้างป้องสร้างเครื่องป้องกันป้องกันอาโพสแน่นอน อะไรก็มาประมาณช่วงนี้แน่นอนนะครับ ตามจุดสำคัญนะฮะเราจะเริ่มเก็บทองอยู่ประมาณหลังเจ็ดนาทีแปดนาที นะครับ ช่วงช่วงนี้นะครับ กลับมาเก็บทองอีกครั้งนะครับ แล้วก็ลาก ถ้าสู้กันยาวแล้วก็ลาก Imperial ยาวหน่อยก็ลงไปลงพวก barrack archery หรืออะไรเพิ่มอีกทีนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ สถานการณ์นะฮะมันไม่ตายตัวนะครับ ต้องปรับตัวนิดนึงนะฮะแต่ว่า พูดแน่นอนว่า build นี้ใช้กับมองโก Dark Rush ไม่ได้นะฮะ ถ้าไปลงถ้ากว่าจะลงกว่าจะลง town center ที่สองก็ห้านาที military school หกนาทีแล้วเข้ามาป่วนหายแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมีอีก build หนึ่งสำหรับใช้ military school นะช่วยกับ ให้ลงกับ Dark Rush นะครับ นี่มาก็มีประมาณหนึ่งนะฮะพอ พอป้องกันตัวเองนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับป้องกันอะไรมากนะเล่นสายบุก ไม่เล่นสายบุกนะอันนี้ สายสะสมกำลังนะครับ แนวแนวเอาทำเอาลง multiplayer ก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่มีอีก build หนึ่งดีกว่า สาย trade ฮะบอกกัน multiplayer มากกว่านะฮะ โอเคก็อันนี้ก็พอได้นะฮะถ้าเราไม่ไม่เน้นไม่อยากจะเน้น trade ช่วงแรกๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นสิบเอ็ดนาทีก็ขึ้น เอ่อ castle ได้แล้ว นะครับไม่ถึงกับช้าไม่ถึงกับเร็วมาก ครับแต่ว่า มีทหารมีอะไรปั๊มออกมาเพียบนะฮะ โอเคครับก็ แค่นี้นะครับสำหรับ Build Order ของ อ่า Ottoman นะฮะเป็นแบบ สอง ที ซี Boom นะฮะ ถ้าพอก็ลง สาม ที ซี ได้นะครับ เพราะเราทิ้งคนที่ไม่เห็นอยู่ประมาณ สาม คนนะฮะ แล้วเราค่อย นะครับประมาณนี้นะฮะสี่คนเราจะทิ้งไว้มากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะรีบขึ้นเร็วมากแค่ไหนนะฮะ อันนี้ผมทิ้งไว้เผื่อว่าจะลง สาม ที ซี ก็แล้วค่อยขึ้น castle อีกทีนะฮะ อันนี้ประมาณหนึ่งแต่อันนี้ก็ต้องปรับกันไปนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยว อันต่อไปนะฮะ จะเป็น Build Order Ottoman แบบเอ่อ Dark Age เลยนะฮะ ว่าลงจะลงยังไง ลง Military School ให้ไงให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับวูลลู